สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บนะคะ วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวผัดหมูโบราณทานกันจ้า วัตถุดิบของเราก็จะมี หมูเนื้อแดงจ้าเพื่อนๆหั่นไว้ชิ้นพอดีทานนะคะ แล้วก็จะเป็นผักคะน้าจ้า ล้างแล้วก็หั่นไว้แล้วเรียบร้อยจ้า ไข่สองฟองค่ะ มะเขือเทศหอมใหญ่ซอยไว้แล้วเรียบร้อยจ้า แล้วก็กระเทียมสับจ้ะเพื่อนๆ เรามารับชมขั้นตอนการทำข้าวผัดหมูโบราณกันเลยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ตามด้วยหมูที่เราหั่นไว้จ้า ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า ต่อไปก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศกับหอมใหญ่ลงไปเลยจ้า เติมซีอิ๊วลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ รสดีค่ะ ซอสฝาเขียวจ้า น้ำตาลทรายจ้า ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วจ้าเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวผัดหมูโบราณนะคะเพื่อนๆ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า หอมมากๆเลยจ้า น่าทานไหมคะ เรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ เสิร์ฟพร้อมพริกน้ำปลาแสนอร่อยเลยค่ะ แล้วก็จะมีแตงกวากินเป็นผักนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวผัดหมูโบราณอร่อยอร่อยหอมๆนะคะ เพื่อนๆมาทานข้าวกับสาวจ๋านะคะ วันนี้อร่อยอีกแล้วจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวจ๋าต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ